สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้พามาชมรถตัดหญ้ามือสองญี่ปุ่นนะครับ ซาโต้ยี่ห้อซาโต้ เครื่อง สิบสาม แรง ขับ สอง รุ่น เอส อาร์ เอ็ม แปดสามหนึ่ง วี เอช นะครับ พร้อมใช้งานนะครับตัวนี้ขายอยู่ที่ เจ็ดหมื่น บาท เจ็ดหมื่น บาทไม่รวมจัดส่งครับ นี่เครื่องสภาพดีเลยไม่มีผุนะครับรุ่นนี้ ในแบบเรานี่น้ำหนักร้อยกว่าโล <laughs> นี่ test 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 สวนชาวบ้านนี่แหละ นะครับ ระบบกลไกทุกอย่างทำงานปกติหมดแล้วเช็คให้หมดทุกจุดแล้วนะครับพร้อมใช้งานบวกประกันนะครับ เป็นรถมือสองจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ
โอ้เข้าท่าว่ะ
ฮะ
เข้าท่าเข้าท่า
เข้าท่าเหรอ นี่ ไม่ต้องไปเร็วครับไปช้าๆครับ
เตรียมดี เข้าท่าเข้าท่า
อันนี้ผลงานเขา อ่า ใครที่มองหารถตัดหญ้าที่ราคาไม่แพงนะครับซาโต้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกหนึ่งนะครับ ของ พี่พี่ เอฟ ซี อุ้ยอุ้ยอุ้ยตกหลุม ตากล้องตกหลุมครับ อ้าวลองดูนะครับใครที่ชื่นชอบครับสวัสดีครับ